สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชม TE37 นะครับตัวนี้เป็นสเปคกว้าง 8 นิ้ว นะครับออฟ30นะครับเป็นสเปค ใส่กับพวกรถตู้และก็รถกระบะที่ไม่อยากให้ล้อล้นนะครับ ก้านจะเป็นก้านเรียบนะครับหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า e-band นะครับ เป็นงานไทย Promax นะครับผมตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 21,000 บาทนะครับ ราคาตอนนี้เดือน 7 ปี 65 นะครับอยู่ที่ 21,000 บาทนะครับเป็นงานสติกเกอร์นะ โมเดลโคตรสวยนะครับสเกลนี้ใส่กับพวกรถตู้ไม่ล้นนะครับใส่ได้เลยนะครับ ใส่กับพวกกระบะยิ่งหุบเลยนะครับไม่ล้นแน่นอนนะครับการันตีนะครับ สีจะเป็นสีน้ำตาลไหม้ยิงทรายนะครับขอบไดนะ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆอีกทีนะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้ดูรอบตัวนะครับ ตัวก้านยังคงอยู่ในขอบล้อนะครับนี่นะครับเป็นก้านแบนนะครับ เป็นก้านแบนเรียบอย่างนี้นะครับแต่ ยังคงหลบเบรกได้อยู่นะครับใครใส่เบรกมาก็ยังหลบได้สบายนะครับ แต่ถ้าเบรกใหญ่กว่านี้ก็อาจจะหลบไม่ได้นะนี่นะครับก้านมันจะเรียบๆแบนๆนะครับยังคงอยู่ในขอบนะครับ สวยเลยแหละ งานไทย Promax นะครับทุกคนน่าจะ เคยได้ยินชื่อกันอยู่แล้วนะครับสเปคนี่นะครับ TE37 SUV Van นะครับ18 กว้าง 8 ออฟ30 นะครับ รู Center Bolt อยู่ที่ 106 นะครับสีจะเป็นรหัส SP1 นะครับ ใส่ได้กับยางทุกเบอร์ที่เป็น 18 นะครับไม่ว่าจะเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ใส่ได้หมดนะครับจะเอาไปใส่รถอะไรได้หมดนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูล้อกันใกล้ๆดีกว่านะครับ เรามาดูกันตัวล้อใกล้ๆนะครับ เบ้ากลางนะครับหรือว่าดุมล้อนะครับ มีความลึกอยู่ประมาณ นิ้วครึ่ง2นิ้วได้เลยนะครับลึกมากๆนะครับบอกเลยว่าลึก สีจะเป็นสีไหม้นะครับน้ำตาลไหม้เลยนะ ในคลิปเนี่ยมันอาจจะอ่อนนะครับแต่ของจริงเนี่ยมันเป็นน้ำตาลไหม้ ทรายละเอียดนะครับ ไม่ละเอียดมากก็มีความหยาบนะครับแต่สวยมากๆบอกเลยว่าสวยมากนะครับเป็นงานสติกเกอร์นะครับ เป็นงานแปะสติกเกอร์นะครับผมแล้วก็ขอบจะเป็นขอบไดนะครับ ขอบจะมีโทนที่เป็นสีไดเข้มนะครับเข้มกว่าก้านนิดนึงนะครับ มีปั๊มครบทุกจุดนะครับนี่นะครับจุดที่1นะครับ จุดที่2นะครับ นี่นะครับครบทุกจุดเลยนะครับงานตัวนี้ค่อนข้างที่จะเน้นเรื่องปั๊มนะครับ นี่นะครับ และที่สำคัญนะครับด้านหลังนะครับ มีสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์แท้สติกเกอร์เทียบแท้เลยนะครับนี่นะครับ สวยจัดเลยนะ แต่สติกเกอร์หลุดง่ายมากนะครับ ตัวก้านจะเป็นก้านที่มีความหนา ประมาณ1นิ้ว1นิ้วได้เลยนะครับหนาแข็งแรงแน่นอนนะครับ ก้านจะเป็นก้านแบนนะครับเรียบๆอยู่ในขอบล้อนะครับ ยังคงอยู่ในขอบนะครับขอบจะเลยออกมามากกว่านะครับ ขอบเป็นขอบไดทั้งตัวสีเข้มสวยจัดเลย มิติก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่ล้อเบานะครับเป็นล้อแคสติ้งนะครับซึ่งแข็งแรงมากๆนะครับ สามารถรับแรง บรรทุกได้สบายนะไม่ว่าจะรถตู้รถกระบะคอกใส่ได้เลยนะครับล้อไม่ล้นตำรวจไม่จับนะครับ ก็โอเคก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหา ล้อยางสไตล์นี้นะครับก็สนใจลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทร 094-540-9999 สวัสดีครับ